ช่วงนี้กลับมาอัปเดตข่าวการเมืองกันครับชำระแค้นแดนศรีสะเกษเสาเข็มพลังหนูบู๊ตีงูค่ายอุ๊งอิ๊ง ศึกแค้นดินแดนอีสานใต้อย่างศรีสะเกษรอบนี้ถือเป็นเดิมพันระหว่างค่ายแดงและน้ำเงินที่บู๊ห้ำหั่นอย่างดุเดือดโดยมีค่ายส้มที่นับวันกระแสจะตีตื้นขึ้นเรื่อยๆรอจังหวะเบียดผลสำรวจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าโพลเมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมาเปิดผลสำรวจคนศรีสะเกษเลือกพรรคไหนโดยพบว่าอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยยังครองความนิยมอันดับหนึ่งรองลงมาคือพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกลตามมาด้วยเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกจากพรรครวมไทยสร้างชาติเช่นเดียวกับสสเขตคะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยยังเป็นอันดับหนึ่งตามมาด้วยพรรคก้าวไกลพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคภูมิใจไทยและพรรคไทยสร้างไทยผลโพลที่ออกมาสะท้อนให้เห็นว่าศึกรอบนี้บรรดาพรรคการเมืองต่างหวังจับจองพื้นที่ตีตั๋วผู้แทนไม่แพ้พื้นที่อื่นย้อนสถิติการเลือกตั้งครั้งเมื่อปี 62 8 ที่นั่งศรีสะเกษถูก2พรรคครอบครองโดย 6 ที่นั่งเป็นของพรรคเพื่อไทยขณะที่อีก2เขตที่นั่งเขต 1 สิริพงษ์อังคสกุลเกียรติและเขต 7 อาสพลสันไตรภพเป็นของพรรคภูมิใจไทยทว่าในห้วงที่ตลาดการเมืองเกิดปรากฏการณ์แจกกล้วยซื้อตัวสสสถานการณ์ค่ายคนแดนไกลจึงตกอยู่ในสภาวะวิกฤตสสแห่ตีจากไม่เว้นแม้แต่3สสศรีสะเกษทั้งจาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์เขต 4 ธีระไตรสารณกุลเขต 5 และผ่องศรีแซ่จึงเขต 8 ที่ปิดดีลทิ้งนายใหญ่ย้ายเข้าค่ายสีน้ำเงินฉะนั้นสนามศรีสะเกษรอบนี้ซึ่งมีสสเพิ่มเป็น 9 คนจึงถือเป็นเดิมพันครั้งสำคัญโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงกลางปี 65 อุ๊งอิ๊งนำทัพเยือนศรีสะเกษเปิดตัวผู้สมัครภายใต้ยุทธการไล่หนูตีงูเวทีดังกล่าวอุ๊งอิ๊งย้ำชัดถึงการปักธงแลนสไลด์ศรีสะเกษปลุกพลังโหวตสั่งสอนไปในคราวเดียวกันแม้จะมีคนออกไปสร้างบ้านหลังใหม่แต่ตนขอให้ทุกเขตเลือกคนของพรรคเพื่อไทยถ้าอยากให้ชีวิตดีขึ้นบันไดแรกแลนสไลด์อุ๊งอิ๊งแพทองธารกล่าวเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 65 ไม่ต่างจากค่ายภูมิใจไทยภายหลังการประกาศตัวย้ายค่ายของ3สสศรีสะเกษถือเป็นจังหวัดแรกๆที่อนุทินทำทีมเยือนพร้อมประกาศยุทธศาสตร์ตอกเสาเข็มกวาดยกจังหวัดพร้อมแจก2เก้าอี้รัฐมนตรีบวก1สสปาร์ตี้ลิสต์ผมขอได้ไหมขอให้มั่นใจว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคที่พูดไม่เก่งแต่ทำงานเก่งทำงานเป็นมุ่งมั่นทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน ดังสโลแกน พูดแล้วทำ ได้พูดได้ว่าวได้เฮ็ด ส่วนที่เลขาธิการพรรคบอกว่าถ้าได้สสยกจังหวัดจะให้1เก้าอี้รัฐมนตรี แต่ผมจะให้2เก้าอี้เลยถ้าได้สสยกจังหวัดนายอนุทินกล่าวเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 65 ตอกย้ำด้วยบัญชีปาร์ตี้ลิสต์พรรคภูมิใจไทยรอบนี้ที่มีการปูนบำเหน็จให้กับกวางไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ลูกสาวบ้านใหญ่วิชิตไตรสรณกุล นายกอบจ.ศรีสะเกษขยับจากลำดับ 30 ในรอบที่แล้วขึ้นมาอยู่ safe zone ลำดับที่ 9 หลังนำครอบครัวไตรสรณกุลยกทีมย้ายเข้าค่ายภูมิใจไทยได้สำเร็จเมื่อเจาะลึกรายเขตต้องจับตาไปที่เขตหนึ่งเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างคู่ปรับเก่าค่ายเพื่อไทยส่งเสียนายธเนศเครือรัตน์ประธานสโมสรฟุตบอลศรีสะเกษชนกับเสียโต้งสิริพงษ์แห่งค่ายภูมิใจไทยโดยทั้งสองตระกูลถือเป็นคู่ปรับในสนามเขตหนึ่งมายาวนานธเนศเป็นลูกชายไพโรจน์เครือรัตน์อดีตสสได้เป็นสสครั้งแรกในยุคไทยรักไทยในปี 2544 และชนะมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเลือกตั้งปี 54 ซึ่งมีการเปลี่ยนจากเขตใหญ่ 3 คนเป็นเขตเดียวเบอร์เดียว ยามนั้นโต้งสิริพงษ์สสเขตหนึ่งเดิมถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง 5 ปีจากคดียุบพรรคชาติไทย ดังนั้นมานะพันธ์อังคสกุลเกียรติผู้เป็นอาจึงลงสนามแทนแต่ก็พ่ายให้ธเนศกระทั่งการเลือกตั้งปี 62 สิริพงษ์ย้ายไปสังกัดพรรคภูมิใจไทยจึงเอาคืนได้ล้มธเนศแชมป์หลายสมัยจากพรรคเพื่อไทยได้สำเร็จด้วยคะแนนทิ้งห่างเกือบหมื่นคะแนนยามนั้นบิ๊กสีน้ำเงินพออกพอใจผลงานถึงขั้นเตรียมตกรางวัลด้วยเก้าอี้รัฐมนตรีให้สิริพงษ์ทว่าฝันกลับต้องสลายหลังจากปฏิบัติการโหวตสวนลงมติงดออกเสียงเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีทำให้ถูกแบนยาว 4 ปีจนครบวาระฉะนั้นสนามเขตหนึ่งรอบนี้จึงถือเป็นเดิมพันสำคัญของสิริพงษ์ด้วยความหวังขึ้นแท่นรัฐมนตรีครั้งแรกในชีวิตหากภูมิใจไทยชิงเกมจับขั้วตั้งรัฐบาลได้สำเร็จตามสูตรที่หัวหน้าหนูพูดมาโดยตลอด ไม่ต่างจากเสี่ยนายที่รอบนี้พกความมั่นอกมั่นใจขอกู้หน้าเอาคืนในเขตหนึ่งศรีสะเกษเช่นกัน ไล่มาที่เขต2เพื่อไทยส่งสุรชาติชาญประดิษฐ์แชมป์เก่ารอบที่แล้วคว้าชัยชนะแบบถล่มทลายชนกับอังคารลาลุนภูมิใจไทยเช่นเดียวกับเขต3เพื่อไทยส่งวิวัฒน์ชัยโหตระไวยสยะแชมป์เก่าชนธนากิจไพบูลย์ชัยจากภูมิใจไทยซึ่งรอบที่แล้วแพ้วิวัฒน์ชัยไปกว่า 20,000 คะแนนรอบนี้จึงพยายามขายภาพคนรุ่นใหม่เพื่อแก้มืออีกครั้ง ขณะที่เขต 4 เป็นอีกเขตที่น่าจะสู้กันดุเดือด เพื่อไทยส่งนายแพทย์ภูมินทร์ ลีธีระประเสริฐ ชนกับอุดมลักษณ์เพ็งนรพัฒน์น้องสาวบ้านใหญ่ธีระวิชิตไตรสารณกุล โดยอุดมลักษณ์ลงแทนนายแพทย์จาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์สามีที่โบกมือลาค่ายเพื่อไทย โดยทั้งสองถือเป็นคู่ปรับที่ฟาดฟันกันมาหลายยุคหลายสมัยสำหรับหมอภูมินทร์โลดแล่นในสนามการเมืองมาตั้งแต่ยุค 2535 ในนามพรรคความหวังใหม่ รอบที่แล้วลงชิงในนามพลังประชารัฐ แต่ก็แพ้หมอจตุรงค์ไปเพียง 2,000 คะแนน รอบนี้จึงหวังเอาคืนคู่แข่งอีกครา ขณะที่อุดมลักษณ์เป็นสสสมัยแรกในปี 2550 สังกัดพรรคมัชฌิมาธิปไตย ก่อนย้ายมาสังกัดพรรคภูมิใจไทยโดยปี 54 เธอจะเอาชนะหมอภูมินทร์ได้เป็นสสภูมิใจไทยคนเดียวของจังหวัดศรีสะเกษรอบนี้อุดมลักษณ์ตัวแทนบ้านใหญ่ประกาศศักดาจะคว้าเก้าอี้เขต 4 ศรีสะเกษให้ได้ ไม่ต่างจากเขต 5 เพื่อไทยส่งอมรเทพสมหมาย อาศัยฐานเสียงคนเสื้อแดง ชนธีระไตรสารณกุล พี่ใหญ่ไตรสารณกุลแชมป์เก่าที่ลงรักษาเก้าอี้ในนามภูมิใจไทยเขต 6 เพื่อไทยส่งวีรพลจิตสำริดแชมป์เก่ารอบที่แล้วชนะแบบถล่มทลาย ชนวุฒิเดชทองพูน นักธุรกิจอดีตสจ.วังหินจากภูมิใจไทย ถัดมาที่เขต 7 เพื่อไทยส่งวิลดาอินฉัตรลูกสาวสุนีอินฉัตรอดีตสวศรีสะเกษมีฐานเสียงคนเสื้อแดงสนับสนุน ชนกับทิตารีไตรสารณปัญญา อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากภูมิใจไทย เขต 8 ถือเป็นอีกหนึ่งเขตที่น่าจะสู้กันอย่างดุเดือด เพื่อไทยส่งผู้ใหญ่เฮง ประวิตรจารุรัชกุล อดีตนายกอบต.สำโรง อำเภออุทุมพรพิสัย หวังล้มแนนอาสพล ลูกชายมงคลพัฒน์สันไตรภพ นักธุรกิจใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัย และเป็นสายตรงบ้านใหญ่ไตรสารณกุลจากพรรคภูมิใจไทย เช่นเดียวกับเขต 9 ที่น่าเดือดไม่แพ้กัน เพื่อไทยส่งนุชนาถจารุวงศ์เสถียรเจ้าของโรงเรียนเกตเกล้าและวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราศีสไลยชนปวีนแซ่จึงที่ลงแทนผ่องศรีแซ่จึงภรรยาบอกได้เลยว่าสนามเขต 9 รอบนี้ สิงแก่ราศีสไลยกำลังเจอลูกคมจากค่ายคนคุ้นเคยทว่าในยามที่เสาเข็มค่ายภูมิใจหนูกำลังบูห้ำหันยุทธศาสตร์ตีงูของค่ายอุ๊งอิ๊งยังเป็นจังหวะเดียวกันกับที่กระแสพรรคก้าวไกลเริ่มตีตื้นขึ้นในหลายพื้นที่อีสาน ทั้งหมดคือการเกาะติดสถานการณ์การเลือกตั้งปี 2566 ครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bangkokbiznews.com ครับ